สวัสดีครับพี่น้องครับ อ่าหลังจากที่ประดับเฮ็ดได้ข้างนึงแล้วครับ ก็เป็นหน้าที่ของไฟครับของทีมเฮาอีกละ ยุ่มยำยุ่มยำอีกแล้วพี่น้อง ลงไฟครับ อ้าว คือหมู่บ้านโนนสะแบงครับ เออที่พี่น้องเห็นโค้งๆนี่คือ บ้านอ่าโดมของบอสบอยสิริชัยครับ หมอลำใจเกินร้อยบอยสิริชัยครับผม อืม วันนี้เราไปเล่นชัยภูมิครับไปเล่นอยู่บ้านผมมาเล่นเนี่ยเปลี่ยนกันครับ <laughs> ผมมาเล่นอยู่บ้านบอสบอย ก็เคยได้ร่วมงานกันอยู่ครับเที่ยนึงอยู่ อันนี้คือหมอครับ หมอใหม่ของมหาสารคาม เฮ้ยเขาเป็นอย่างมหาวิทยาลัยมหาสารคามครับผม หมอใหม่เนาะพวกผมเป็นแต่หมอใหม่ โอ้เจริญหลายพี่น้องเลย มหาลัยตั้งหมองใด ชุมชนก็เจริญครับเศรษฐกิจใน นั่นโอ้คึกคักหลาย ทั้งร้านแนวอยู่แนวกินทั้ง สู้ยังพี่น้อง คึกคัก หอพักอพาร์ตเมนต์ ครับ เฮ็ดหยังก็ได้ขาย ถือว่าบ้านเศรษฐกิจเลยครับ ข้างหลังก็จิประมาณนี้พี่น้อง รถบัสจอดนอกถนนครับ จะเป็นตอนนี้ก็ตกดินแล้วครับ ของเขาเนี่ย ถ้าเขาขนไฟลงมากองไว้จังซี่ครับเวลาทีมประดับเข้า เพิ่นก็สิยากมันมันสิเกะกะมันสิขวางทางเพิ่นไปเบิดแล้วเนี่ย แต่ตอนนี้เพิ่นก็ลงได้หลายแล้วครับอันนี้คือ ส่วนหน่อยเราก็ต้อง งานมันค่ำเนาะพี่น้องเนาะก็ต้องเร่ง ทุกแผนกก็ต้องเร่งซอยกันก่อน มื้อนี้รถคอนวอยเขาก็พุ่นล่ะครับ จอดนอกพุ่นล่ะก็มีสองคันบ่แม่นได้สองดอกได้สี่ได้จอดสี่คันนะเหลือ เหลือสองคันนี่นำเหลือรถไฟกับรถประดับนำครับ รถเวทีไปจอดล่วงหน้าแล้ว เป็นการทำงานจากมุมสูงพี่น้องครับให้ภาพบรรยายเอาพี่น้องครับนะครับ การทำงานแต่ละมื้อผู้ใดที่มาอยู่วงสองครับ เบิ่งไว้การทำงานที่เป็นสเต็ปเดียวกันครับ แบบนี้เลยครับ <laughs> นี่ครับหยอกกันไปนำจั่งซี้แหล้ว มันจั่งบ่เมื่อย <laughs> ทุกคนมีหน้าที่ของเจ้าของครับ ส่วนมากผมก็สิให้เฮ็ดตำแหน่งเดียวกันซ้ำๆก่อน จนเพราะว่ามันสิได้เกิดความชำนาญครับ พอชำนาญแล้วแล้วเราเก่งแล้วแล้วปึ๊บผมให้ย้ายอีก ให้ย้ายไปอยู่แผนกใหม่อีก เพราะว่าแต่ละคนมันต้องเป็นครับ เป็นหลายๆอย่าง เพราะว่าจักมื้อหนึ่งบ่รู้ดอกมื้อดีคืนดีคนหนึ่งไข้ครับ คนอันที่เก่งๆล่ะ มันไข้ปั๊บ แล้วประเทศเป็นเป็นผู้เดียวบัดทีนี้เก่งผู้เดียวครับบ่ได้ครับ ครับ คือจั่งแบงค์เจ็บนิ้วอยู่นี่ล่ะครับผม ได้รับประสบอุบัติเหตุเนี่ย ครับ ตอนนี้แผลก็เริ่มดีขึ้นมาแล้วครับ พี่น้องถามไว้หลายๆคนก็ ตอนนี้แผลก็เริ่มดีขึ้นแล้ว ติดกันแล้วครับ รอแต่ว่า อ่า ให้มือไม้มันขยับได้ปกติแล้วก็น้องก็จั่งว่าสิมาเฮ็ดงานครับ ก็โทรไปถามอาการกันเรื่อยๆอยู่ครับ ว่าสิได้ให้พี่น้อง เอฟ ซี ได้สบายใจนำครับ ทุกคนก็ฮักในงานในองค์กรอยู่ครับ บ่เป็นหยังครับ กำลังใจยังดีอยู่ครับ บ่มีใจท้อใจถอยพี่น้อง งานเราเฮ็ดมาตั้งแต่โดนแล้วจั่งใดก็ฮักอยู่คือเก่าครับ แต่อุบัติเหตุมันก็เกิดขึ้นได้ต่อไปเราก็ระมัดระวังเพิ่มขึ้นอีกนิดหนึ่งครับ ความระมัดระวังในทุกๆอย่างที่เราเฮ็ดครับ จักมันสิมาในรูปแบบใดอุบัติเหตุพี่น้องเอ้ย ระแวดระวังทุกท่าทุกอย่าง มื้อเช้านี้คอนวอยย่างล้มเทิงเวทีนี่สี่คน สามสี่คนครับ เนื่อง เนื่องด้วย อ่า เด็กน้อยแดนเซอร์กับหมอลำเพิ่นเล่นปาแป้งกันอยู่ข้างเทิงครับ แป้งอยู่ข้างเทิงพอแป้ง แป้งมันถูกไม้กับเหล็กมันมื่นแหมพี่น้อง เราย่างมาเฮ็ดงานน่ะเราย่างแบบนี้บ่ได้เดะย่างทวนทวนแบบหมอน้อยย่างอยู่เนี่ยครับ มื้อเช้านี้ตีลังกาทวนครับ แต่คนมีอายุแหน่จักหน่อยจะเป็นคือจั่งตาล้าแต่หยังนี่ล้มนี่มีโอกาสแหละครับ กระดูกกระดูกครับ ก็สิบอกบอสอยู่มื้อนี้ เพราะว่าแป้งไปถูกเหล็กหม้องบันไดครับ เด็กน้อยแดนเซอร์ก็ย่างตกเองก็หลายบัดทีนี้ บ่หัวล้างข้างแตกมันก็ดีไปครับ ย้านล้มหัวฟาดหัวน็อกพื้นหยังไปมันนี่ยากไปกันใหญ่อีกล่ะ ครับผมเดี๋ยวสิได้ไปติดไฟซอยน้องๆกันครับ พี่น้อง เดี๋ยวคลิปนี้เดี๋ยวฝากไว้เท่านี้กันครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ